นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ part ที่
พี่เท่กว่าตั้งเยอะ
สามกันแล้วนะครับโอเค นี่นะครับโอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟกันนะก่อนเราไปดูยีราฟครับดู meerkat ก่อนนะครับ นั่นนะ meerkat อยู่กันเต็มเลยครับ meerkat นะครับผม โอเคนะครับ นี่ครับ meerkat โอเค meerkat อยู่ตรงนี้กัน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนบ้าน meerkat มั้ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นแถบบ้าน meerkat นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น <coughs> เป็นกรง meerkat เหมือนกันนะผม ครับ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับผม นะ เป็นกระจก นั่นนะ meerkat เห็นไหมครับ เหมือนมันขุดอะไรกันบางอย่างแล้วนี่ก็เป็น เหมือน คือแบบสองกรงเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อกันว่า meerkat มันจะไปทางไหนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูยีราฟกันเลยครับผม นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม ยีราฟ ครับ โอเค มีนกกระจอกเทศนะครับ เนี่ยผม อุ้ยตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นนะครับ เห็นยังครับโอเคนะครับนี่เป็นสัตว์แต่ละตัวนะครับผม เนี่ยครับดูกันไปนะครับผมตรงนั้นเป็นลิงอีกแล้วครับผมไปทางไหนก็เจอแต่ลิงนั่นแหละ ครับตรงนี้จะเป็นยีราฟนะครับ เชลโอเคจะ จะมาพามาดูยีราฟกันครับ
ลิ้นมันยาวจังพ่อ
ยีราฟนะครับผม
หนูพ่อหันบ้างนี้ดิ
<coughs> เฮ้ย นี่นะครับผม ยีราฟ ตรงนั้นตรงนั้นดำมาก
น้ำเพชรก็ให้มันสิ
ยีราฟ นี่นะครับผม อาจจะเห็นนี่นะครับ มีอีกตัวนึงตรงนั้นครับ ตรงนั้นเป็นมาดากัสการ์นะครับผมโอเค
จอซีน
นี่ครับมี
ยองวาลี
ตรงนี้มีสัตว์หลายตัวนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้เป็น นี่นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นนกกระจอกเทศนะครับผม นะครับ
นก นกกระจอกเทศ
ตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอม โอเคครับ ตรงนั้นครับ
วิ่งเร็วกว่าม้า ไม่เร็วสุดแบบวิ่งธรรมดาก็
โอเคครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นอีกนิดนึงเพราะนี่เป็นสถานที่แสงสว่างครับผม
เพียบเลย
เอ้ยจริงเหรอ
นี่นะผม
จริงๆตอนฝนตกแบบเต็มสนามอ่ะ
นี่นะครับ
เหรอ
ของสนามแบบ
โอเค
แต่ว่า มีแหล่งอุดมสมบูรณ์เยอะด้วย
นี่เป็น
อ๋อเหรอ
ป่าฝิ่นนกกระจอกเทศป่าฝิ่นด้วย
เนี่ยไอไอเจอ
กันนะครับ โอเคนะนี่เป็นกัน ครับผมนี่ครับ นั่นเลย ที่ตรงที่ครับ ตรงนั้นมีกวางอยู่แล้วครับผมโอเคตอนเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปนะครับนะ
อืมอืม
โอเคครับนี่เป็นลิงครับเจออีกแล้วเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะลิงลิงนี่เจอเยอะมากที่สุดเลยนะครับ นั่นนะครับ
ที่นี่เขาบอกว่าห้ามให้อาหารนะจริงๆแล้วลิง
นี่นะครับผม อุ้ยลิงอีกแล้ว <laughs> มีลิงหลายตัวจังเลยนะครับนี่ครับ
มันได้อาหารเลยไหม
ไป
ลิง
อืม
ลิงครับ อีกแล้วโอ้โหเจอเยอะมากเลยครับลิง
อืม
เนี่ยครับ
นี่เสียวไส้
มีหลายตัวเลยนะครับผมนี่เป็นสิงโตขาวนะครับ นี่ครับ
อืม
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ
อืม
เห็นเจ้าสิงโตนั่นไหมครับ
อืม
แคบนั่นครับเห็นเห็นไหมครับนั่นน่ะสิงโตครับดูดิ เหมือนแมวเหรอ เหมือนแมวครับ นู่นนะโอ้โห
มันจะกระโดดกัด
อย่างกับแมวยักษ์นะครับ นั่นนะ
นี่ไปถ่ายขึ้นบน
นั่นนะนั่นนะมีสิงโตหลายตัวเลยนะครับ นี่นะ เนี่ย เหมือนแมวอะ เห็นดูดีๆเห็นไหม หน้ามันก็ นี่นะครับ โอเคตรงนี้เป็น
โอ้ยไม่มีอะไรแล้วว่าเป็นทางเดินแล้ว
นกกระจอกเทศนะครับผม
เนี่ยน้องวาโตขึ้นมาน้องวาเป็นตัวเนี้ย
ตรงนั้นนะครับผม มันมีนั่นครับโอเคแล้วส่วนตรงนั้นก็มี เออเป็นเหมือนอะไรสักอย่าง มีนกคนนี้ นะครับผม นี่ครับผมนี่นะครับผม ตอนนี้เป็นรถสวนสัตว์นะครับผมโอเคนะตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ ล้อเล่น ฮะโอเคก็ ครับตอนนี้เราอยู่บนรถกันแล้ว โอเคนี่ครับ สิงโต สิงโต เดินไปโน่นแล้ว โอ้นั่นนะนั่นนะ สิงโต โอเคครับก็ ครับ